ศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งพิจารณาวันนี้เป็นการนัดไต่สวนพยานบุคคลที่ศาลเรียกมาให้ถ้อยคำในคดีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบ 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ศาลไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงในการไต่สวนเนื่องจากพยานบุคคลที่มาให้ถ้อยคำเป็นพยานคู่และคดีมีความลับเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ
ฝ่ายผู้ร้องประธานวุฒิสภามอบฉันทะให้ผู้แทนมาศาลดังนี้ 1. พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภา 2. พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสมาชิกวุฒิสภา 3. นายชนินแก่นหิรัญ 4. นายตรินแก่นหิรัญและ 5. นายอมรสุวรรณโรจน์ ฝ่ายผู้ถูกร้องนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาศาลพยานศาลรวม2ปากมาศาลดังนี้ 1. นางสาวแพทองธารชินวัตรผู้ถูกร้อง และ 2. นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมที่จะให้ถ้อยคำต่อศาลแล้วครับ